สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์เป็นดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดแล้วก็เป็นดวงภาพรวมนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราเริ่มต้นที่พลังงานดวงภาพรวมกันก่อนนะคะชาวราศีมีน พลังงานดวงท่านเป็นยังไงปักนี้นะ พลังงานท่านเป็นไพ่สองดาบนะคะจะแปลว่าการรอคอยข่าวสารข้อมูลกับใครบางคน Lover แปลว่าคนคนนั้นถ้าเป็นรอความรักคนคนนั้นก็จะส่งข่าวสารติดต่อมาหรือเป็นการรองานรอความสำเร็จนะคะไพ่ Lover จะแปลว่าความสำเร็จการได้เซ็นสัญญางานการได้รับอนุมัติกับ เขาเรียกว่า อนุมัติในเรื่องของงานการปรับเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งก็ได้นะคะ ก็จะแปลเป็นได้หลายเรื่องนะคะแล้วก็ไพ่ The Moon อาจจะเป็นสิ่งเก่าๆนะคะใครมีปัญหากับความรักเก่า6ถ้วย The Moon นะคะที่เหมือนห่างๆกันไปจบกันไป The World แต่คนนั้นก็จะกลับมาใหม่นะคะไพ่สามเหรียญเนี่ยกลับมาขอโอกาสนะคะจริงๆแล้วเขาคนนั้นก็อาจจะเหมือนกับเจ็ดดาบคอยส่องดูท่านอยู่มันก็จะไม่ได้แปลว่าจบจริงนะคะไพ่เดทเนี่ยจบไม่จริงนะคะเพราะว่ายังมีไพ่ Page of Coin เปิดขึ้นมานะคะก็สีไม้ด้วยเนาะถ้าเป็นความรักมันก็แปลว่าคนนั้นคนรักเก่าของท่านน่ะที่จบไปนะเขาก็ตามแอบส่องท่านอยู่เนี่ยเจ็ดดาบสอดส่องความเคลื่อนไหวอยากรอจังหวะที่จะขอปรับความเข้าใจขอเคลียร์เขาก็จะบอกว่าอะไรอ่ะเขาก็ทำเพื่อท่านได้ขอโอกาสอีกครั้งก็ได้ถ้าเป็นความรักนะคะส่วนถ้าเป็นงานอาจารย์บอกแล้วว่างานเนี่ยน่าจะแปลว่าสามารถที่จะยุติปัญหาได้ถ้ามีอะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดพลาดในเรื่องของงานนะคะไพ่เดทไพ่เจ็ดดาบอาจจะเป็นความผิดพลาดเพราะเรื่องลูกน้องบริวารทำปัญหาข้อมูลผิดพลาดตัวเลขผิดพลาดอะไรก็ตามแต่เหมือนท่านก็ยังมีความสามารถที่จะเคลียร์และจัดการทำให้ปัญหานั้นนะมันผ่านทำให้ผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสท่านอยู่นะ เพราะยังไงไพ่ สามเหรียญแปลว่าท่านมีความรู้ความสามารถและสี่ไม้เท้าท่านก็อาจจะอยู่ตรงนี้มานานแล้วก็ทำความมั่นคงให้กับตรงนี้ถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะท่านก็ยังแก้มันได้ คือมันเป็นความบกพร่องแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ท่านก็ยังสามารถโชว์ผลงานในส่วนที่มันดีกบส่วนที่มันเสียได้อาจารย์มองประมาณนั้นนะคนเรามันไม่มีใครไม่ผิดพลาดเลยหรอกค่ะความผิดพลาดมันก็จะเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราระมัดระวังและรอบคอบมากยิ่งขึ้นที่มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีกนั่นเองนะคะที่อาจารย์มองเห็นก็ประมาณนี้หรือบางท่านก็อาจจะแปลว่าที่ทำงานเก่าที่ท่านเคยออกมาเนี่ยอยู่ๆเจ้านายเก่าหัวหน้าเก่าโทรมาหรือส่งข้อความแมสเสจมาขอให้ท่านกลับไปทำงานก็ได้กลับไปทำงานที่เดิมพร้อมหนึ่งนะ ตำแหน่งก็ยังดีอีกต่างหากเงินเดือนก็มีการปรับขึ้นก็ได้และบางท่านก็กำลังเดินเรื่องเอกสารไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศคนรักที่รออยู่เนี่ยเขาก็อาจจะส่งเอกสารทุกอย่างเหมือนกับเชิญท่านไปต่างประเทศแล้วก็จะแต่งงานกันอย่างนั้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเป็นข่าวดีล่ะค่ะเพราะอาจารย์มองไพ่ต่างประเทศมันขึ้นมาเนี่ยไพ่ The World เนี่ยคนคนนี้เขาก็คอยสอดส่องดูท่านว่าเขาจะช่วยอะไรท่านได้ยังไง ทำยังไงท่านจะเดินทางมาหาเขาได้โน่นนี่นั่นนะเขาคอย support อยู่เขาก็ยังมั่นคงอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนั่นเองนะจ๊ะโอเคเรามาเน้นความรักกันอีกครั้งนะคะมีคู่นะคะ ไพ่ขึ้นบอกว่า3เหรียญนะ Six of Coin 6เหรียญแล้วก็7ดาบนะคะ พลังงานความรักนะคะไพ่7ดาบชุดนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบกอะไรบางอย่างไว้บนหลังนะคะการอาจารย์มองคล้ายๆไพ่10ไม้นะสำหรับชุดนี้มันคือความรับผิดชอบนะความรักเนี่ยก็ยังเหมือนกับ Six of Coin ยังรักกันนะความรักไม่ว่าคนนั้นเขาอาจจะทำงานอยู่ทางไกลแต่ตอนนี้เขากำลังจะเดินทางมาหาท่านก็ได้ แล้วก็ถ้ามองเรื่องอื่นท่านก็น่าจะ มีความ สำเร็จในเรื่องของงานผลงานของท่านเนี่ยนะคะมีคนแบบชื่นชอบก็ได้รับ รายได้และผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะเหมือนเด่นขึ้นมาเรื่องเงินเรื่องงานเหมือนกันแต่ความรักมันก็คือ อะไรก็ตามที่มีปัญหาก็จะกลับย้อนกลับมาอีกครั้งนั่นเองนะคะขอเพิ่มอีก3ใบค่ะ ไพ่ The Hermit The Sun สวยงามมากเลยค่ะ คนรักของท่านคนนี้เขาไม่เคยลืมท่านหรอก เขายังคิดถึงเขายังให้ท่านเป็น number one โอ้จริงๆด้วยเห็นไหม หนึ่งเหรียญอ่ะเขาให้ท่านเป็น number one เป็นคนเดียวในใจเขาเท่านั้นเขาไม่เคยลืมเลย ไม่ว่าเขาอาจจะอยู่ทางไกลคนละประเทศอยู่สหรัฐอเมริกาก็ได้เนาะอยู่อังกฤษก็ได้ที่มองเห็นญี่ปุ่นก็ใช่นะ เขาจะติดต่อกลับมาเขาบอกเลยท่านคือเป้าหมายคือคนที่เขาปรารถนา อยู่แล้วไพ่จะออกประมาณนี้หรือแม้กระทั่งตัวท่านเองอ่ะท่านก็มีความรู้สึกว่าท่านมีความสุขกับคนคนนี้เขาเหมือนให้ความรักความอบอุ่นกับท่านมากๆคือมันเป็นพลังโชคเลยนะเนี่ยถ้าการงานเนี่ยแปลว่าท่าน success ประสบความสำเร็จเนี่ยงานเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ขึ้นเป็น top เลยนะคะเป็น number one เลยอ่ะในทีมใน งานถ้าเป็นพวกอะไรนะเซลล์อ่ะโอ้ได้ยอด ปังปังปังอ่ะนะคะหมายเลข19นี่เป็นหมายเลขที่โดดเด่นมากนะคะ19ขึ้นมาก็ไม่ธรรมดา The Sun แล้วยังมี1เหรียญอีกดวงท่านเฮงมาก มีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศหรือมีเกณฑ์ซื้อรถป้ายแดงรถ แบบคันราคาเป็นล้านก็ได้นะดวงดีค่ะเอามาเรามาดูคนนั้นบ้าง คนคนนั้นตอนนี้เขาคิดยังไงกับท่านอยู่นะ เขามองเลยท่านเป็นผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะไพ่เดทเนี่ย สามารถที่จะจบและก็เคลียร์กันได้หรือถ้าเขามีอะไรสิ่งเก่าๆที่พัวพันเขาจบเพื่อที่จะมาเริ่มต้นกับท่านอย่างแน่นอนเขาจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังและเสียใจนะคะไพ่เดทอาจารย์ไม่ได้มองว่าเสียเสมอไปนะอย่าลืมว่าไพ่เขาขยายในสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นคนนี้ถ้าเขามีเรื่องเก่าๆสิ่งเก่าๆเขาก็ต้องเคลียร์ให้จบจริงๆหรือแปลว่าเขาเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้นะคนนี้นะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นอยากมีใครเข้ามาในชีวิตก็คือตัวท่านนั่นแหละนะคะ เนี่ยค่ะเขาไม่สนใจคนอื่นหรอกไพ่อย่างเงี้ยมีคนอ่ะมาชื่นชอบเขาเยอะนะเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะแต่นั่นแหละเขารักและผูกพันอยู่กับท่านนะเนี่ยเขาคอยมองเนี่ยเป็นภาพผู้ชายกำลังสอดส่องผู้หญิงคนนี้อยู่แปลว่าเขาอะคอยมองคอยส่องท่านดูความเคลื่อนไหวของท่านอยู่ตลอดด้วยนะโอเคอาจารย์ขออีก6ใบเลยนะ ไพ่ขึ้น อัศวินถ้วยนะคะ เป็นลักษณะเนี่ยแหละค่ะเป็นคล้ายๆกับอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เป็นส่วนเกินที่จะเกิดประเด็นเกิดปัญหาความหวาดระแวงในเรื่องของความรักคนนี้ตัดสินใจเคลียร์ออกไปทันทีเลยจะไม่มีการว่า เดี๋ยวขอเวลาโน่นนี่นั่นไม่มีนะตัดจบอะไรได้ ฉับพลันนะอาจารย์มองเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็เราดูที่ action ไพ่นะคะมันแต่ละชุดไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็เนี่ยเขาจะแสดงความรักกับท่านแบบเปิดเผยนะเปิดความในใจบอกรัก ความรู้สึกที่ปรารถนามีต่อท่านเขาก็หยุดอยู่ตรงนี้แหละเห็นไหมเขาพาม้าเขามาดื่มน้ำอยู่ตรงนี้แปลว่าเขาหยุดหัวใจหยุดความรักเขาไว้ที่ตัวท่านนั่นแหละนะขออีก3ใบค่ะ เนี่ยเขาก็สัญญาเลยนะว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้ท่านต้องเจ็บปวดจงเชื่อใจเขานะเนี่ยเขานัดเจอนะคะเขาบอกเลยเรื่องเหล่านี้เรื่อง ความทุกข์ใจเนี่ยเขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้นเลยมันจะมีแต่ passion ของความสุขความถวิลหาความ เขาเรียกว่าให้ท่านเป็นคนสำคัญในใจเขาเสมอ นะคะ อาจารย์ขอสรุปฝั่งท่านอีก6ใบ ไพ่เดทก็อย่าเพิ่งตกใจนะอาจารย์บอกเนี่ยท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกก็ได้หรือได้งานเก่าๆเอากลับมาทำใหม่แล้วตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ก็ได้6ไม้เท้าคือ Victory นะคะ หรือคนรักเก่าใครมีปัญหาอยู่คนรักเก่าก็กลับมาเนี่ยขอคืนดีขอปรับความเข้าใจก็ได้นะ ความผูกพันกับสิ่งเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นคนรักของท่านเนี่ยเห็นไหมถ้ามีปัญหายังไงก็กลับมาไม่ไปไหนหรอกค่ะเขาไม่สามารถที่จะไปจากท่านได้หรอกไม่งั้นเขาก็จะวุ่นวายใจเลยนะ เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่มีท่านแน่นอนค่ะห้าไม้เท้า The Fool 8ถ้วยนะคะคนคนนี้นะคะ กำลังที่จะต้องเดินกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งจากที่ห่างหายกันไปก็ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูหลังไพ่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมคะเขาขออ้อนวอนขอความรักจากท่านเนี่ยนะเนี่ยไพ่ก็จะบอกแบบนี้ชัดเจนเลยโอเคขอดูข้อความจากเขาผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่จะมาพัดพราก ให้เราพัดพรากจากกันได้หรอกนะเขาจะพยายามทำที่สุดนะ make the effort give your relationship a chance มีโอกาสเขาจะสร้างโอกาสมากที่สุดโอกาสในเรื่องกระชับความสัมพันธ์กับท่านนั่นแหละ เขาจะทำให้ท่านแบบมีความสุขมีความพึงพอใจนะคะจะไม่มีการปิดบังซ่อนเร้นไม่มีการสวมหน้ากากทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความจริงจากใจเขา เขาจะบอกเลยว่าเขามีความสุขมี passion มีความรู้สึกอยากเข้าหาแล้วก็อยากพาท่านไปฮันนีมูนไปมีความสุขกัน2ต่อ2นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะโอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะพลังงานดวงคนโสดชาวราศีมีนนะคะ พลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ อัศวินเหรียญ โอ้โหไพ่เหรียญเบิ้ลเลย7เหรียญ โอ้2ถ้วยไพ่สวยงามมากค่ะคนโสด ท่านกำลังมีใครใหม่ๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะพฤษภกันมังกร หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแต่คนนี้เข้ามาแบบโดดเด่นมากอ่ะ ดูแบบเป็นคนจิตใจดีนะคะเป็นคนที่พร้อมที่จะเปิดตัวเลยนะคะเพจขึ้นมาเนี่ย เขาจะแสดงความรู้สึกบอกท่านก่อนนะบอกความต้องการบอกความรู้สึกของหัวใจสารภาพรักท่านเลยเนี่ย เนี่ย เป็น passion ที่ดีมากอ่ะไม่อ้ำอึ้งละ ลุยเลยอะไรประมาณเนี้ยพูดเลยบอกเลย นะคะ คนคนนี้เข้ามาแบบโอ้เนี่ยเห็นไหมคะ The Sun เป็นคนที่แบบทำอะไรแบบรวดเร็วจริงจังจริงใจ นะเนี่ยพลังงานของเขาดูดิ เป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่แบบมีความแบบโดดเด่นมาก หน้าตาดีหล่อเท่ทะมัดทะแมงแบบกระฉับกระเฉงไม่เฉื่อยอ่ะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเจอผู้หญิงที่สวยที่มีเสน่ห์เร้าใจอ่ะบอกเลยอ่ะเธอสวยเธอขาวอ่ะ ผิวขาวผู้ชายก็ขาวนะไม่ดำอ่ะคนที่เข้ามาเนี่ยลักษณะ หน้าตาดีหล่อเหลา คนสวยอย่างเงี้ยแปลกลับเลยคุณเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศที่สามคุณก็แปลเข้ามาเลยหรือเขาเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นไอดอลของใคร ในสังคมก็ได้นะเขาเป็นแบบนั้นอ่ะเขาถึงทำให้คุณเนี่ยแบบ พร้อมที่จะรักพร้อมที่จะไม่กลัวว่าจะเจ็บปวดหรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณจะไม่คิดในตรงนั้นเลยก็ได้คุณพร้อมที่จะแบบ เป็นมิตรภาพพร้อมที่จะเรียนรู้กับเขาเลยอ่ะนะ ไพ่สามไม้แล้วก็9ถ้วยนะ The Magician นะพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะพัฒนา8ไม้กับคนคนนี้พร้อมที่จะ ปรับตัวเข้าหากันอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่จึงบอกว่าคนนี้ได้เปิดตัวได้เรียนรู้กันแบบรวดเร็วรวดเร็วต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยเพราะไม่มีพลังงานไพ่แห่งความชักช้าเลยนะ มีแต่เป็นพลังงานแห่งความ active ขอไพ่สรุปด้วยไพ่ Oracle ฮารุนะคะ ไพ่บอกว่ายังไงการตัดสินใจ โอ้โหไม่ลังรอแล้วค่ะนะเปิดตัว แสดง power อำนาจบารมีแสดงความต้องการเปิดใจ นะคะไม่กักขัง ตัวเองไม่คิดแบบ ไม่เอาอะไรไว้กับตัวคือเปิดเลยอะแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบ ปิดกั้นคนคนนี้แต่พอมาเจอท่านเนี่ยเปิดทุกเรื่องเลยนะคะสารภาพหมดแหละว่าอดีตเจออะไรมาความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามองว่า เขาอยากศึกษาอยาก เรียนรู้กับท่านแล้วก็ มองดูว่าท่านน่าจะทำให้เขาอะลืมความเจ็บปวดก็ได้ด้วย แล้วจะ ทำให้ชีวิตเขามีความรู้สึกว่าเป็นคนใหม่ได้อะเป็นคนที่จะเหมือนมี กำลังใจให้เขาอะนะคะเนี่ยอธิษฐานขอพรหรือว่าเขาอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้เจอท่านก็ได้นะท่านเหมือนเป็นแสงสว่าง ให้เขารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิตที่เป็นความสุขเนี่ยที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับเขานะ เนี่ยไพ่บอกว่าข้าวใหม่ปลามันนะเป็นภาพคนรักไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือเพศไหนก็แล้วแต่แหละ นะมันจะเป็นความสุขคนสองคนที่มีใจให้กันและเป็นพลังงานแห่งความซื่อสัตย์นะคะเพราะเป็นภาพอาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะที่อาจารย์เห็นนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนดลจิตดลใจให้ท่านกับเขามาเจอกันเป็นพลังความรักที่เปี่ยมล้นเลยค่ะนี่ก็คือพลังรักของคนโสดนะคะก็ ขออวยพรให้คนโสดคนมีคู่และท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ